ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีนะครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะมาสรุปแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับอัปเดตใหม่ของเกม Cookie Run Oven Break นะครับ อัปเดตถัดไปเนี่ยจะตรงกับวันที่ 28 กุมภาพันธ์ เป็น Season Special จักรวาลที่ลุกไหม้เหมือนเนื้อเรื่องจะต่อจากไซริทอนโนวานะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยคือรอบนี้เนี่ยในเกมอะครับมันจะมีประกาศที่เป็นสรุปอัปเดตเลย ก็จะคล้ายๆกับที่ผมทำอาจจะรายละเอียดยาวกว่า ของผมมันจะห้วนไปหน่อย แต่คืออย่างน้อยเนี่ยเขาเริ่มมีการทำสรุปแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับ แต่ในสรุปในเกมเนี่ยไม่ได้ลงรายละเอียดครบทั้งหมด มันเหมือนเขาจะหยิบมาบางอันมา แล้วก็ปกติแล้วในคลิปทีมงานเนี่ยเขาจะมีการพูดถึงอัปเดตถัดไป ซึ่งในสรุปในเกมเนี่ยจะไม่ได้พูดถึงในส่วนนั้น ผมคิดว่าเดี๋ยวคงผ่านไปสักระยะเนี่ยไอ้สรุปในเกมเนี่ยเขาน่าจะทำละเอียดแล้วก็ครอบคลุมได้มากกว่านี้ ก็อันนี้ดีนะดีนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะได้ไปอ้างอิงจากสรุปในเกมด้วย <laughs> แต่จริงๆมีเพราะว่าบางคนมันไม่ได้สะดวกมานั่งดูคลิปอะไรเงี้ยมันกดดูในเกมมันบางคนมันอ่านเร็วกว่าเพราะผมก็สะดวกอ่านมากกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งก็ดีนะครับ แล้วก็สรุปก็ทำมาโอเคเลย ก็เป็น Season Special นะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นหน้าปกเกมในอัปเดตนี้อย่างแรกก็จะมีคูปองใหม่นะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ คูปองได้ตั้ง 500 ลูกบาศก์สายรุ้งนะครับ เติมได้จนกว่าก่อนจะถึงอัปเดตเลย อย่างแรกก็จะมีเนื้อเรื่องใหม่นะครับมหากาพย์การผจญภัยของชูก้าโนวานะครับตอนที่2นะนี่มีตัวขวานี่ตัวอะไรแปลกๆนะ แต่ตัวขวาไม่ได้มาในอัปเดตในธีมรอบนี้นะครับ แล้วก็คุกกี้ใหม่เป็นระดับ Legendary นะครับคุกกี้อะไรว่าสตีเวียโนวาและ Nature Cell นะครับ ตัวนี้เป็นระดับ Legendary อันนี้ผม confirm ให้นะครับ จริงๆนะหลายหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นโนวาโนวาอาจจะ Legend ทุกตัวหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้ตอนแรกไม่ได้คิดว่าขนาดนั้น แบบเผื่อใจไว้หน่อยนะครับ เผื่อเข้าข้างตัวเองหน่อย ว่าเป็น Epic ปะวะ ปรากฏว่ามันก็ Legend แหละนะครับ นี่อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ นี่ Legend แล้วก็ candy พิเศษนะครับ ก็เหมือนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้ว เวลาที่ตัวใหม่มาก็มาพร้อมกับ candy Legend นะครับเราก็สัตว์เลี้ยงเป็นระดับ Epic ถัดมาเนี่ยก็จะมีสมบัติใหม่นะครับ เป็นระดับ Epic ดอกไม้แห่งความหวังในเรือนกระจก แล้วก็มี skin ใหม่นะครับ ก็อย่างแรกเลยคือ skin ของตัว Legend ตัวใหม่เป็น skin ระดับ Super Epic นะครับ แล้วก็มี skin ของอโลเวล่าแล้วก็มี skin สัตว์เลี้ยง แล้วก็มีเซต skin เยลลี่เซตใหม่นี่ อันนี้ของคุกกี้ตัวใหม่เนี่ยมัน feel แบบว่ามันคนละ feel เลยนะ ของเดิมมัน feel แบบอวกาศอวกาศใช่ไหม จริงๆผมก็ไม่รู้สึกอวกาศมากหรอกแต่นั่นแหละนะ พอเราเห็นคำว่าโนวาเนี่ยหัวผมก็จะนึกถึงอวกาศเนี่ยใส่หน้ากากนะครับ ตัวนี้ก็มันก็มีความแต่มันออกไปทางชีวิตมากกว่าด้วยไงตัวพอเห็น skin แล้วก็รู้สึกมันก็เหมือนคนละตัวเลยนะ <laughs> มันก็ feel ใหม่อยู่นะ แต่คือพื้นฐานสีอะไรมันก็เหมือนเดิม ถ้ามาเปลี่ยนสีนะผมจะแยกยากมาก แต่นี่มันสีเดิมแล้วก็เหมือนแบบไปทางต้นไม้ดอกไม้อะไรเลยนะครับ ก็แหวกดีอันนี้สวยนะ แล้วก็มี skin ของอะโลเวล่านะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงของมัน แล้วก็ skin เยลลี่นะครับ แล้วก็แน่นอนก็ต้องมีการ buff ตัวอะโลเวล่านะ ใน patch 28 นี้เนี่ยมี skin ใหม่แค่ตัวเดียว ฉะนั้นก็น่าจะมี buff แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มี Breakout ใหม่นะครับ วิกฤตแห่งดาวสตีเวีย Breakout ใหม่ Breakout ใหม่นะครับ มีโอ้โหมีลูกเล่น บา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 เลยนะ มีดอกไม้สีเขียวด้วยนะ อันนี้น่ารักผมชอบไอ้กิมมิกไอ้ต้นไม้อะดอกไม้ในต้นไม้น่ารักดี แล้วเปลี่ยนสีด้วย เพราะว่าอันนี้มันเดิมทีมันเหมือนจะมีเป็นดอกไม้เงินจากสมบัติดอกไม้ใช่ไหมสีเงิน อันนี้เป็นสีเขียวก็น่ารักดีนะครับ แล้วก็มีตัวกล่อง special นะครับนี่ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมน่าจะทำคลิปเปิด 1,000 กล่องเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเก็บไหวและเก็บทันนะ ไม่รู้ว่ารอบนี้มัน rate มันอะไรยังไงยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีร้านแรกสุดเซอร์ไพรส์อันนี้ก็ไว้แลกของได้พวก skin เหมือนเดิมประจำอัปเดตนะครับ แล้วก็นี่มันมีกิจกรรมเติมแพ็คแล้วได้ตั๋วฟรีด้วยนะ แล้วก็มีการปรับปรุงระบบพร candy พิเศษนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นรายละเอียดสั้นๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 8 อย่างนี้ 1 ก็คือลดช่องเก็บพรจาก 2 ช่องเหลือ 1 ช่อง ปรับคะแนนพรพิเศษทั้งหมดให้เหลือ1ส่วน3ของคะแนนปัจจุบันก็คือเวอร์น้อยลง แล้วยกเลิกพรวิบวับของคุกกี้ยูกว่าก็คือพรวิบวับน่าจะยกเลิกทุกตัวเลยละมั้งนะครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้ยังมีอยู่นะ เพิ่มฟังก์ชัน candy พิเศษเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการได้รับพรสูงสุด เพิ่มช่องทางการรับตั๋วพร candy พิเศษนะครับ มอบคริสตัลเป็นรางวัลเพิ่มเติมให้แก่ผู้เล่นที่เคยซื้อช่องเก็บพร จัดกิจกรรมพร candy พิเศษ3+1 เป็นประจำต่อเนื่อง สามารถสมัครขอกู้คืนพร candy พิเศษและคืนทรัพย์สินได้ผ่านศูนย์ช่วยเหลือในเกมนะครับ ก็กดได้ถึงวันที่ 27 เวลา 4 ทุ่ม ไม่รู้เป็นเวลาไทยหรือเวลาเกาหลียังไงก็ ถ้าใครมีจุดประสงค์ที่จะขอกู้คืนพรหรือคืนทรัพย์สินอะไรเงี้ยตามข้อ 8 ก็อย่าลืมไปแจ้งด้วยที่ศูนย์ช่วยเหลือในเกมนะครับ ผมคงไม่น่าจะกดนะ เพราะว่าระบบนี้ผมกดไปไม่มากนัก ก็ปล่อยไปดีกว่าสำหรับของผมนะ แต่ผมว่ามันมีหลายคนที่แบบทุ่มทรัพยากรมาเยอะยังไงก็ลองพิจารณาในส่วนนี้ดูถัดไปก็จะมีการอัปเดตหน้าต่างดูเรื่องราวนะครับ ค้นหาเรื่องราวง่ายขึ้นด้วยฟิลเตอร์ก็สามารถดูเนื้อเรื่องย้อนหลังได้ง่ายๆหน่อยแล้วก็มีโหมดพิเศษวิ่ง Go Stop เข้ามาช่วงต้นเดือนมีนานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการจัดแข่งขันนะครับผมเป็นระดับ global นะครับ น่าจะเป็นการแข่งขันระดับครั้งแรกของเกมเลยนะ ถ้าที่ผมเล่นเกมนี้มาตั้งแต่เกมเปิดเนาะ ก็จะจัดแข่งในช่วง 8-9 มีนานะครับ ก็จะมีคนไทย 2 คนครับแหมและเป็นคนรู้จักผมทั้ง 2 คนเลยก็อย่าลืมไปเชียร์กันด้วยนะครับ มหาเทพนกน้ำซิกดักกับบ็อกซิเจนนะครับ ตัวตึงคุกกี้รันนะครับของผู้เล่นชาวไทย แล้วก็อัปเดตถัดไปเนี่ยนับจากในเกมเนี่ยก็จะตรงกับ 14 มีนาคมนะครับ ก็จะมีคุกกี้ตัวใหม่เป็นแอสโตนัทแต่จริงๆมันไม่ใช่คุกกี้นะเนี่ยแต่ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้น่ารักอันนี้ผมชอบดีไซน์มากมันกวนตีนดีอ่ะเฮ้ยบางคนจะบอกเฮ้ยมันก็บนล่างเหมือนเชดช็อกก็เปล่าแต่สำหรับผมก็ไม่ได้มองขนาดนั้นนะมันกลมอ่ะมันกลมดิกน่ารักนะครับไอ้ตัวนี้ชอบจริงผมสารภาพผมชอบดีไซน์ตัวนี้มากกว่า Legend ไอสตีโนวาไอ้นั้นผมหงุดหงิดที่ทีมงานเขาไม่บอกเฉยๆแต่ถ้าตัดเรื่องหงุดหงิดไปผมก็ชอบดีไซน์ตัวนี้น่ามากกว่ามันน่ารักอ่ะผมเป็นคนแพ้ของน่ารักอ่ะตัวนี้น่ารักนะครับมา14มีนานะแล้วก็มี skin ใหม่นะครับจะมี1เป็น skin นักทอฝันตัวนี้ก็ได้มาจากผลโหวตนะครับเป็น skin ระดับ super epic แล้วก็ไอตัวขวานี่ยังไม่มานะไม่รู้จะมาหรือเปล่านะแต่รอบนี้ก็คือมาแค่ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็มี skin ของน้องแอสโตมัสนะครับแอสโตมัสนี่ skin เนี่ยผมเฉยๆชอบร่างธรรมดามากกว่าสารภาพตามตรง skin มันดูเป็นนักมายากลใช่ไหมแต่ร่างธรรมดาเนี่ยมันน่ารักสีมันน่ารักมากเลยอ่ะสีหวานเจี๊ยบนะครับแล้วก็มีตัว skin สัตว์เลี้ยงของนักทอฝันด้วยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตรอบนี้นะครับเป็นโนวาแล้วก็มีกล่องกลับมาให้เราฟาร์มของกันนะครับยังไงก็เตรียมตัวสำหรับอัปเดตถัดไปด้วยมีตัว Breakout นะครับแล้วก็ปรับเรื่องแคลคอนแคนนี่พิเศษเนี่ยผมไม่รู้ว่าปรับแล้วมันจะลดผลกระทบที่มีณตอนนี้มากน้อยขนาดไหนแต่ถ้ามันไปแนวทางที่ดีก็ดีนะผมเชียร์ให้มันอยู่ในจุดที่มันเหมาะสมทั้งตัวทางการหารายได้การปรับสมดุลแล้วก็กับทางผู้เล่นเองนะครับถ้ามันอยู่ในจุดที่สมดุลแบบว่าทุกฝ่าย happy เกมมันก็จะ run ต่อไปได้ของมันเองนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ